เมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสามนาฬิกา ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เป็นประธานเปิดการประชุมสัมมนาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานสวนเฉลิมภัทรราชินี ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และมอบโล่รางวัลและประกาศเกียรติคุณรางวัลเกียรติยศของโลก โครงการอสังหาริมทรัพย์ดีเด่น ฟี เอฟ ซี Thai Prix The Excellence Award สองพันยี่สิบ โครงการพัฒนาเมือง ประเภทอาคารสำนักงาน สำหรับอาคารสำนักงานและสวนสาธารณะ โดยมีนางจารุวรรณ พูลสวัสดิ์ รองปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการ และนายมนัสพงศ์ พรหมพิสิทธิพงศ์ ปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ได้บรรยายให้ความรู้เรื่องระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องต่อการปฏิบัติงานของเทศบาล ตลอดจนการกำกับดูแลและนโยบายของส่วนกลาง ณ สวนเฉลิมภัทรราชินี หอคอยบรรหารแจ่มใส จังหวัดสุพรรณบุรี